คุณผู้ชมค่ะสำหรับหนุ่มบอย ปกรณ์โอ้โหหายหน้าหายตาช่วงโควิดไม่ได้ออกมาเจอพี่ๆนักข่าวรวมถึงแฟนคลับเลยนะคะแต่ล่าสุดค่ะได้ออกงานอีเวนต์แล้วและได้เจอนักข่าวแล้วนะคะซึ่งเจ้าตัวบอกว่าตอนช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอย่างเต็มที่ตอนนี้ก็พร้อมกลับมาลุยงานทั้งธุรกิจและงานในวงการนี่เลยค่ะรักงานมากขนาดไหนวันคล้ายวันเกิดอายุครบ36ปีก็คือ20สิงหาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวมาร่วมงานเปิดกล้องละครเรื่องใหม่พร้อมเผยถึงเรื่องธุรกิจสตูดิโอที่ทุ่มกันถึง10ล้านว่าตอนนี้ก็พร้อมให้บริการแล้วนะคะแน่นอนว่าเราจะไม่พลาดถามถึงเรื่องราวความรักของหนุ่มบอยแน่ๆนะคะหนุ่มบอยบอกว่ามีความคิดจะหาใครสักคนเหมือนกันเพราะน่าจะถึงวัยแล้วและอยากจะมีลูกด้วยแต่ตอนนี้มันติดอยู่ที่ว่ายังไม่มีสาวคนรู้ใจเลยหากมีเมื่อไหร่แฟนๆได้เห็นอย่างแน่นอนจ้า
ค่ะ
เหมือนผมก็ยังรู้สึกว่าผมก็เพิ่งเข้ามาทำงานไม่นาน เริ่มมีความคิดพวกนี้ด้วยอายุด้วยคิดว่ารู้ด้วยว่าแม่ก็อยากให้มีด้วยคืออยากมีลูกมาตลอดครับแต่เรื่องมีเมียยังแบบยังนึกภาพไม่ออกก็พยายามทำตัวให้ว่างมากขึ้นผมก็มีคุยบ้างนะแต่ว่าบางทีพอคุยแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปกันต่อถ้าวันใดวันหนึ่งแบบมีใครรู้หรือมีคนเห็นแล้วมาถามเราผมก็คงบอกไปตามตรงเนี่ย
แต่คนก็ยังแซวอยู่นะ เพราะว่าน้องชิปปี้เขามาอวยพรวันเกิดเฮียบอยเป็นคนสุดท้าย Special One บอกว่าไม่ได้ลืมนะ แต่อยากมาคนสุดท้าย
จริงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาหยอกกันเหมือนแบบเล่นกันเกินไปอะนะอ่ะแล้วพอถูกถามถึงเรื่องหัวใจน้องชายหน่องธนาที่มีข่าวลือว่ากิ๊กกักกับแพรวา
ค่ะ
ณิชาภัทรเพราะเหมือนคู่นี้เนี่ยจะไปเที่ยวทะเลด้วยกันมาด้วยนะเฮียบอยจะว่ายังไงอะไปฟังกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
ก็ไปถามเขาละกันแล้วแต่เขาสองคนจะนิยามกันเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ไม่เอาดีกว่า <laughs> ไปถามเขาเอง
พี่ชายก็พูดอะไรมากไม่ได้นะคะแต่ที่รู้ๆคือหน่องธนาเนี่ยขยันเม้นเหลือเกิน
ค่ะ อืม
ขยันเม้นถึงขั้นที่มาม่าของน้องแพรวาเนี่ยเข้ามาตอบคอมเมนต์แทนนะคุณ
ก็ไม่แน่นะถือว่าอาจจะมีอะไรใน
กอไผ่โอ้
ทะเล <laughs> เพราะเขาไปทะเลกัน
ทะเลทะเลทะเล
เออ